อาสาฬหบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แด่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน นับเป็นการบังเกิดขึ้นครั้งแรกของพระสงฆ์สาวก เป็นเหตุให้ พระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ เนื่องในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด
อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตร รัตน์ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้วแก้วสามประการ
โลกมืดมนอนทการยาวนานนับล้านโกดปี
ไร้ผู้เปี่ยมบารมี ช่วยชี้หนทางสว่าง
ท้องฟ้ายามราตรี ไม่มีแสงจันทร์เพ็ญส่อง เวไนยสัตว์ลอยล่อง ในห่วง วัฏสงสาร อาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชา ไตร รัตน์ประเสริฐบังเกิดขึ้นแล้วแก้วสามประการ
จวบจนอาสาฬหมาทวยเทพนพหัตถ์สาธุการ
องค์พระพิชิตมารส่องธรรมสว่างกลางใจ
แสดงพระธรรมจักร เป็นหลักพระศาสนา มัชฌิมาปฏิปทา
เรื่องพุทธประวัติพรรณนา พระประวัติและพระจริยวัตรของพระพุทธองค์ ตั้งแต่ประสูติจนปรินิพพาน เพื่อฉลองศรัทธาและประดับสติปัญญาของสาธุชนคนดีทั้งหลาย ให้งอกงามไพบูลย์ยิ่งในบวรพระพุทธศาสนาสืบไป เหตุการณ์สำคัญในชีวประวัติของพระพุทธเจ้า เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในวันปุณณมี หรือวันเพ็ญเดือนหกพระนางเจ้าสิริมหามายา อัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธและตรัสรู้ พระสรีระของพระพุทธองค์ได้รับการถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติ ณ กรุงกุสินารานั่นเอง เสด็จแล้วสงเสร็จแล้วสงครามแย่งพระธาตุระหว่างกษัตริย์เจ็ดนครเกือบปะทุขึ้นหากไม่ได้โชตนพราหมณ์เข้าเจรจาไกล่เกลี่ยและแบ่งพระธาตุเป็นแปดส่วน มอบให้กษัตริย์เหล่านั้นแต่ละนครเป็นส่วน พระสถูปได้มีการสร้างขึ้นในส่วนต่างๆของอินเดีย เพื่อเป็นที่บรรจุพระธาตุของพระพุทธองค์ เมื่อแสดงมาถึงตอนนี้ก็เป็นอันว่าจบพุทธประวัติโดยย่อ ในอวสานแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และขออำนาจบุญกุศลที่สาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้บำเพ็ญในโอกาสนี้ จงเป็นบารมีเดชานุภาพปราบปรามสัพพะอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา และขอให้สมหวังทุกทุกท่านทุกประการ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามา ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลและเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
เทียนมันก็ยังเทียน มาที่เลย
ตัวเนพุทธวายโต ภวสพพิยติโย วิ จันตุสัพพโลโกสตุมาเตภวะ สุขีติ ยุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุฒาปัญ ญิโน จัต โร ธรรมา วา ฑิอายุ โน สุขัง พะ ลัง